Up next, in a 136-pound catchweight kickboxing contest, Japan's Taiki Silent Sniper Naito. 134 1/4 pounds for Taiki Naito. And now his opponent from Thailand, Dedduanglek. 136 pounds for Dedduanglek. He missed the contractual weight, resulting in this bout being contested at catchweight. Thank you, gentlemen. Coming up in a 180-pound catchweight submission grappling contest, Brazil's Francisco Chico.
สวัสดีครับผมเด็ดดวงเล็ก TL9 ครับ
เป็นไงผ่านพิธีการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยเป็นไงช่วยรายงานให้เราฟังหน่อย
ก็ น้ำผ่านแต่น้ำหนักไม่ผ่านครับ ก็โดนปรับ
เหรอ
โดนหักค่าตัว 30% ครับ
แต่รู้สึกว่าไทกิในโตเนี่ยเขาจะชั่งกว่าเรา
ใช่ครับ
เห็นเขาผ่านแล้วเรารู้สึกยังไงมั่งตอนแรก
เห็นเขาผ่านก็ <laughs> ยังไม่รู้สึกอะไรครับแต่เรากังวลของเรามากกว่าครับ เขาผ่านก็ มันเป็นเกมของเขาอยู่แล้วครับ แต่เกมของเรามันไม่ผ่านนะครับ
ผ่านพิธีการชั่งน้ำหนักในรายการวันหลักเป็นครั้งแรก
ใช่ครับ
ก็คือครั้งแรกเลยที่เราชั่งแบบนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันแตกต่างจากวันลุมพินียังไงครับ
แตกต่างมากครับ เข้มงวดทุกอย่างเลยครับถ้า อย่างหนึ่งไม่ผ่านอีกอย่างหนึ่งผ่านมันก็ไม่ได้ครับ คือแบบเข้มงวดมากแต่วันลุมพินีผมผ่านทุกครั้งแต่ครั้งนี้แบบ ประสบการณ์ยังไม่ถึงจริงๆครับ ก็มันทำให้ผมได้ประสบการณ์จากครั้งนี้เยอะมากเลยครับ
เป็นเรื่องของสภาพอากาศป่ะเนี่ยมันร้อนอย่างเงี้ย เป็นไปได้ไหมทำให้เราเสียน้ำเยอะเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้เป็นไปได้ครับแล้วเราอีกอย่างเราเสียน้ำเยอะแล้วเรากินน้ำไม่ถึงด้วยครับน่าจะเป็นเรื่องของการกินน้ำไม่ถึง มันเลยทำให้ค่าน้ำไม่ผ่านครับ
ก็เลยอาจจะเรื่องค่าน้ำอาจจะมีปัญหา
ใช่ครับ
เล็กน้อย
ใช่ครับ
แต่พูดถึงเกมการชกในวันพรุ่งนี้เป็นไง
เกมการชกวันพรุ่งนี้ก็พร้อมครับพร้อม มันผ่านมาแล้วก็ต้องให้ผ่านไปครับเพราะว่าเราโฟกัสบนเวทีครับ
นะฮะ
ได้ชกแล้วเราก็ต้องโฟกัสบนเวทีเอาครับ
วันที่แล้วผมจำได้นะว่าคุณโดนเตะขา
ใช่ครับ
วันนี้
ผมก็ซ้อมมาครับ เตะขาน่าจะทำอะไรผมไม่ได้ครับผมก็ฝึกมาอย่างดีครับ
ไม่ได้กินเราแน่
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ได้กินเราแน่นอนแล้วช่วยบอกเราหน่อยครับว่าเกมในวันพรุ่งนี้มันจะจบลงแบบไหนครับ
เกมในพรุ่งนี้ก็ เราก็ตามสไตล์แล้วครับ พยายามออกอาวุธ ให้เข้าเป้ามากที่สุดครับ แบบไปเป็นสไตล์เราครับ อยู่ในเกมของเราไม่เดินตามเกมของเขาครับ
โทษทีพี่อาจจะย้อนกลับไปถามตอนชั่งน้ำหนักนะเนาะ
ครับ
ตอนชั่งหนักรู้สึกว่าชั่งหนสุดท้ายนะก่อนตาชั่งปิดนะเนาะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าค่าน้ำเราผ่านแล้วเราก็ดีใจ
ใช่ครับ
แล้วก็มาชั่งน้ำหนัก
ใช่ครับ
แล้วปรากฏว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น้ำหนักไม่ผ่านครับ ค่าน้ำผ่านแต่น้ำหนักไม่ผ่านครับ
ประมาณกี่ปอนด์ เราชั่งได้กี่ปอนด์
สามขีดครับ
เราชั่ง3 ขีดคือเกินจากพิกัดประมาณปอนด์นะปอนด์
ใช่ครับ ไม่ถึงปอนด์ครับ เกือบปอนด์
เกือบปอนด์เหรอ
เกือบปอนด์ครับ
พวกคุณเสียดายไหม
เสียดายมากครับ แล้วก็เวลาก็หมดพอดีครับ
โอ้เวลาก็หมดนี่ขนาดใช้นั่นนะอะไรนะผ้าคลุมพิเศษแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ยังไม่ผ่านอีก
ไม่ผ่าน ก็ไปก่อนหน้านั้นก็ไปวิ่งมาประมาณ3-4 รอบแล้วครับ
เอาก่อนหน้านั้นเราก็วิ่งมาแล้ว 3-4 รอบก็พยายามทำเต็มที่แล้ว
ครับ ทำเต็มที่ จนหมดเวลาแล้วครับ
เรื่องนี้ต่อไปมันอาจจะเป็นการบ้านหนักของเราเลยถ้าเราจะชกต่อไปคิดว่าในตัวส่วนตัวของเราเนี่ยเราวางแผนยังไงบ้างในการทำน้ำหนักครับ
ใช่ครับ ก็ ต้องวางแผนใหม่กับทีมงานใหม่ครับ เพราะว่าเราทำแบบนี้ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันเหตุเกิดแล้วมันสุดวิสัยจริง ๆ แล้ว ครั้งนี้เรารู้แล้วว่าประสบการณ์ครั้งนี้มันเป็นยังไง แล้วมันจะสอนให้เราในวันข้างหน้าครับ ก็เก็บไปเป็นบทเรียนครับ
สุด ก็คือเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าเลย
ใช่ครับ
แต่ก็อย่างที่เราบอกเนาะผ่านแล้วก็ผ่านไป
ใช่ครับ
วันพรุ่งนี้ช่วยบอกถึงความมั่นใจช่วยสร้างความมั่นใจให้กับแฟนๆที่รอเชียร์เราอยู่หน่อยครับ
วันพรุ่งนี้ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ เรื่องน้ำหนักมันผ่านไปแล้ว ผมไม่สามารถแก้ไขได้ แต่บนเวทีพรุ่งนี้ผมจะทำให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุดครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ถ้าไม่ผ่านนี่เฮียตีจะให้รูดเสา
<chuckles>